ฟังไว้ก่อนนะเขารวยเขาเลยฉลาดเพราะฉลาดหรือเปล่าจึงทำให้เขารวยแสดงว่าวิธีที่ตั้งรับกับหุ้นขาลงเขาก็มีวิธีที่ดี แต่วิธีที่ทำให้กับหุ้นขาขึ้นเขามีวิธีที่ดีกว่าเขาจึงรวยชัดเจนแต่ไอ้พวกเนี้ย ดีแค่ตอนหุ้นลงหลักเกณฑ์เนี้ยดีแค่ตอนหุ้นลงเวลามาใช้ตอนหุ้นขึ้นกลายเป็นการทำลายโอกาสที่แสบสันเจ็บปวดและเลวร้ายที่สุดเลยเห็นไหม ฟังไว้ก่อนนะทิศทางและแนวทางของความคิดมันมีคุณค่าตอนหุ้นลงเพราะมันเป็นตัวชิงขายก่อนที่จะเจ็บเยอะได้ดีมาก แต่มันโคตรจะทำลายโอกาสที่ดีสำหรับหุ้นที่เป็นขาขึ้นเพราะเราชิงขายหมูหรือเทขายไปก่อนแล้วหุ้นมันยังขึ้นต่อ ไอ้อย่างนี้ต่างหากฉลาดไม่จริงจึงได้แค่รวยน้อยแต่คนที่รวยจริงฉลาดจริงหุ้นขึ้นเขาก็ได้กำไรเต็มที่ และเวลาหุ้นลงเขาก็ปลอดภัยที่จะเสียแค่นี้เองเข้าใจยังแต่ไอ้พวกที่เล่นแล้วโง่แล้วขาดทุน ลงมา 80% ยังไม่ได้ตั้งอะไรเลย กลอกตัวเองว่าอย่ากลัว มันแค่ลงมาเคลียร์ล่างเคลียร์ล่างหรือว่าก้นเหวกันแน่ เคลียร์ล่างหรือสะบัดเมาเห็นไหมครับพวกรวยน้อยฟังไว้ก่อนนะเล่นหุ้น เล่นหุ้นเล่นหุ้น สมมติหุ้นขาลงนะครับจะวัดความรวยความจนได้มากรวยน้อยจะตั้งพวกนี้แต่รวยมากก็ตั้งพวกนี้แต่พวกจนๆเล่นหุ้นมีแต่หนี้ตัวแดงหรืออะไรต่างๆไม่ได้นะครับไม่มีแผนการในการตั้งรับเลยว่าเวลาหุ้นลงทำยังไงเขาก็จะให้มันลงมาแล้วเขาถือว่าไอ้ลงเดี๋ยวก็ขึ้นเพราะอะไรไหมครับมันแค่ลงมาเคลียร์ล่างจาก100ที่ซื้อเหลือแค่80นะหาย 20% เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขึ้นใหม่หลอกตัวเองเคลียร์ล่างสะบัดเมาอะไรก็แล้วแต่ไม่หลอกตัวเองอีกวันหนึ่งเป็นไงบ้าง ลงมาปิดที่ 60% อย่ากลัวอย่ากลัวเฮ้ย เล่นหุ้นนะเว้ยมึงรู้กันหรือเปล่าว่าถ้าไม่ขายก็ไม่ขาดทุนถึงมันจะลงมา60เราซื้อที่100ตอนนี้มันหายไป40 บาทเหลือแค่60 บาทหายไป 40% ไม่ขายไม่ขาดทุนเราก็ถือรอจนมันกลับขึ้นมาเท่าทุนก็ได้เห็นไหมเราไม่ขาดทุนนะเว้ยเพียงแต่รอมันหน่อยแค่นั้นเองไอเนี้ย วิธีโง่ๆควายๆอย่าเอามาใช้กันนะ จงเรียนรู้วิธีรวยน้อย save ตัวเองไว้ก่อน แล้วพัฒนาเป็นรวยมากให้ได้ว่าเวลาหุ้นขึ้นน่ะความรวยคือได้กำไรจากหุ้นขาดทุนน้อยไม่ได้ทำให้รวยมากนะ ขาดทุนน้อยนึกออกไหมครับขาดทุนน้อยก็คือขาดทุน แต่ ความรวยเกิดจากหุ้นขึ้นแล้วได้กำไรจากการขายหุ้นมากแต่ขาดทุนน้อยไม่ได้ทำให้รวยขึ้นเพียงแต่ค่อยๆรวยลดลงแค่นั้นเอง แยกกันให้ออกในความจริงข้อนี้นะ ทุกคนเข้าใจตรงนี้ไหมสมมติว่าฟังไว้ก่อนนะครับคนรวยมากก็ตั้ง stop loss เหมือนกันถ้านี่100ก็ลดลงมาเหลือ95ถ้าราคามันย่อมาถึงที่95เขาก็ตั้งไว้ 5% เขาก็ชิงขายนี่เหมือนกันเห็นไหมครับตั้งไว้ที่95ต่อให้มันย่อมาที่60ลงที่60จริงแต่เขาตั้งขายไว้ที่อะไรแล้ว95บาทเห็นไหมยอมขาดทุน5บาทหรือ 5% เข้าใจยังกำลังจะบอกว่า คนที่รวย เขาคิดได้ในวิธีได้กำไรสูงสุดตอนหุ้นขึ้น และตอนหุ้นลงเขาก็เก่งพอที่จะมองออกว่าทำยังไงให้เสียน้อยและปลอดภัยที่สุดแสดงว่าคนรวยมากฉลาดที่จะอาศัยจังหวะหุ้นขึ้นแล้วได้กำไรสูงสุดกับเวลาหุ้นลงก็ save ตัวเองให้ปลอดภัยที่สุดเข้าใจยัง ดังนั้นกำลังจะบอกว่าอะไร อย่าคิดว่าคนรวยโง่ คนที่ยังจนอยู่ในตลาดหุ้นต่างหากที่เป็นคนโง่ performance มันบอกเลยว่าแม่งกระจอก เข้าใจยังนะคนรวยกว่าจะรวยหรือสำเร็จเนี้ยเขาต้องฉลาดในการมองทุกด้านหุ้นขาขึ้นขึ้นยังไงแล้วกูได้โอกาสกับมันกูขี่ขึ้นตามไปแต่ลงไงแล้วแต่กูไม่เจ็บตัวหรือเจ็บตัวน้อยสุดเขาก็ฉลาดที่จะคิดแสดงว่ากฎและวินัยตรงเนี้ย จำได้ไหม เมาหรือคนจนเล่นหุ้นด้วยอารมณ์ กล้าเสี่ยงสนุกตื่นเต้น แต่คนรวยเล่นหุ้นตามแผนการที่วางไว้ ไม่ใส่อารมณ์เข้าไปไม่ใส่กิเลสกามตัณหาไปเล่นไปตามแผนเพราะแผนคือกำหนดว่าจะได้กำไรแค่ไหน แต่เมาหรือคนจนเล่นหุ้นตามกิเลสตามตัณหาอารมณ์ความอยากความสนุกความเสี่ยงและความตื่นเต้น ดังนั้นการเล่นหุ้นที่ดีตัดอารมณ์ทิ้งไป เอาแค่แผนการเข้าว่า เพราะเวลาเล่นหุ้นตัดอารมณ์ทิ้งได้เราจะไม่ทุกข์ กับการเล่นหุ้นไม่ว่าจะขึ้นหรือลงไม่วิตกไม่กลัวไม่อะไรเพราะทุกอย่างเป็นไปตามแผนไม่ว่าหุ้นขาขึ้นหรือหุ้นขาลงเข้าใจไหมจำไว้นะสำคัญมาก ข้อดีของการตั้ง stop loss พอใจที่จะให้เสียแค่เนี้ย 5% 7% ก็ได้นะคือหยุดเสีย เห็นไหม คนที่รวยมากๆเขาก็คิดได้ว่ากูจะหยุดเสียแค่นี้เข้าใจยังไม่จำเป็นบอกว่า คนบางคนคิดได้ว่าเก่งกว่าฉลาดกว่าไม่คนรวยอ่ะไม่ใช่รวยอย่างเดียวนะครับทั้งฉลาดและรวยเพราะความฉลาดหรือเปล่าทำให้รวยเอาง่ายๆหัวใจคนรวยฉลาดกล้าทน นึกออกใช่ไหมครับมีความฉลาดมีความกล้ามีความอดทนนึกออกใช่ไหมครับแล้วก็มีความรวยอันเนี้ยหัวใจคนรวยเลย ฉลาดต้องมาก่อนนะเพราะถ้าใครขาดฉลาดหรือองค์ความรู้นะครับส่วนใหญ่นะครับ เจ็บจน เป็นอย่างนี้เลยแต่ถ้าฉลาดมาก่อนนะครับนึกออกไหมครับมันจะได้อะไรรู้ไหมครับจะได้เงินได้โอกาสได้กำไรได้ชื่อเสียงได้เงินทองได้ความสำเร็จทั้งหมดดังนั้นนะครับฟังไว้ก่อนข้อดีของการ stop loss คนรวยก็คิดได้คนจนก็รู้สึกได้ความกลัวทำให้คนตั้งไว้ 5% 3% แต่คนรวยเขาไม่ได้ตั้งที่ว่า 3% 5% แต่คนรวยเขาตั้งไว้ด้วยความพอใจว่าถ้ามันจะลงกูเข้าแล้วถ้ามันจะลง กูให้ 5% ถือว่าซื้อทาง ซื้อประสบการณ์เพราะทุกครั้งที่กูซื้อมันต้องขึ้น แต่เนี้ยซื้อเข้าซื้อแล้วแม่งลงผิดทางแสดงว่าการบ้านที่กูทำมาไม่ดีพอ ครั้งหน้ากูจะต้องแก้ตัวใหม่ แสดงว่า คนรวยนึกออกไหมครับ คนรวยใช้ความพอใจที่จะให้เสียแค่นี้เพื่อหยุดเสีย แต่คนจนใช้เปอร์เซ็นต์แค่นี้หยุดเสียด้วยความกลัวกลัวจะเสียมากกว่านี้กลัวจะเสียทุนกว่านี้คนจนไม่ได้มีประเภทที่ว่าใจใหญ่พอใจให้เสียแค่นี้ไม่กลัวเสียไปมากกว่านี้ต่างกันนะคนจนเวลาเล่นหุ้นเวลาตั้งไว้ 5% เท่ากันกลัวเสียไปมากกว่านี้แต่คนรวยเล่นหุ้น ฉันพอใจที่จะให้เสียแค่นี้ ดู feel ของอารมณ์ดูประโยคของคำสิ meaning ของความหมายต่างกันมากเลยนะครับผมแต่คนรวยบอกอะไรไว้เวลาหุ้นขาขึ้นหุ้นขาลงพอใจที่จะเสียแค่นี้แต่เวลาหุ้นขึ้น ไม่พอใจที่จะได้แค่นี้ โดยให้ตลาดเป็นตัวกำหนดจุดขายที่คุ้มค่าที่สุดแทน ฟังไว้ก่อนนะ การเล่นหุ้นน่ะต้องวางแผนรองรับในจังหวะเข้าซื้อแล้วถ้าหุ้นขึ้นขึ้นแค่ไหนทำยังไง ถ้าหุ้นลงลงแค่ไหนทำยังไงทุกครั้งในการเข้าซื้อหุ้นต้องมีแผนรองรับหุ้นตัวนั้นไว้แล้วว่าถ้าซื้อถ้าเข้าซื้อแล้วขึ้นเราจะตั้งรับยังไงถ้าหุ้นมันลงเราจะตั้งรับยังไงเราต้องมีแผนแต่คนจนเวลาเล่นหุ้น ไม่มีแผนใช้แต่อารมณ์ ดีไม่ดีหุ้นกำลังจะลงหนักๆนะโอ้ยไอ้จุกช่วยแม่ด้วยช่วยพ่อด้วยนะเดี๋ยวให้น้ำแดงนะถ้ายันราคาได้ไม่ให้มันลงไปมากกว่านี้เป็นไงล่ะใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช้ความเชื่อใช้ใจ ใช้ความกลัว ใช้ความตื่นเต้นใช้ความสะใจใช้ความเสี่ยงเข้ามาเล่นหุ้นพวกนี้เป็นเมานะ ดังนั้นนะครับถ้าอยากรวยต้องเปลี่ยนเล่นหุ้นด้วยอารมณ์ที่มีอารมณ์สะเทือนอารมณ์คิดความกล้าความเสี่ยงความสะใจความอะไรความกลัวความวิตกความกังวลวางอารมณ์นี้ให้ได้แล้วมาเป็นแผนการเพราะแผนการเป็นรูปแบบการเล่นของคนรวยแต่คนจนนะครับไม่มีรูปแบบการเล่นแต่เล่นด้วยอารมณ์เล่นไปตื่นเต้นไป กดสั่งซื้อนั่งลุ้นไปจอแดงจอต่างๆไปแล้วตื่นเต้นไปสะใจไปเสียไปดีใจไปดังนั้นนะครับถ้าทำได้ตามแผนมันก็ต้องสำเร็จเป็นกำไร ก็ไม่ได้ตื่นเต้นเพราะก็เป็นไปตามแผนแต่อยู่ๆนะครับลงมาแล้ววันนี้มันสวิงกลับมาบวกได้โหโคตรตื่นเต้นนึกว่าจะขาดทุนแล้ววันนี้เป็นยังไงล่ะดังนั้นต่างกันนิดหนึ่งวิธีคิดของคนจนและคนรวยคนรวยเล่นหุ้นอย่างมีแผนการเพราะแผนการต่างหากเลยไม่จำเป็นต้องใส่อารมณ์ แต่ใส่สติและปัญญาเข้าไปกำกับแผนให้คมแต่คนจนเวลาเล่นหุ้นใช้แต่อารมณ์ไม่มีแผนการสุดท้ายออกไม่ทันไล่ราคาติดดอยก็ไม่คิดเพราะสุดท้ายคืออะไรไหมความโลภเป็นตัวกระตุ้นอารมณ์ที่ชัดเจนที่สุดสำหรับคนจน แต่คนรวย อยากได้แค่ไหนล่ะทำตามแผนเดี๋ยวมันก็ได้แค่นั้น ถ้าจะมีความโลภก็คือความอยากได้เป็นก้อนก้อนแค่ไหนก็เขียนแผนขึ้นมาว่าจะวาง bid offer ปั่นยังไงขึ้นมาให้มันได้แค่นี้เข้าใจข้อนี้ไหมพี่จงเปลี่ยนใหม่นะ รูปแบบการเล่น ทุกครั้งนะตอนนี้เราจนอยู่แต่ถ้าคนจนเริ่มมีแผนการ หรืองบน้อยเริ่มมีแผนการสุดท้ายก็จะกลายเป็นคนที่สำเร็จและคนรวยที่ฉลาดด้วยนะโชคเปิดพอร์ตมาแค่หลักพันหลักหมื่นนะ จนทุกวันนี้เหลือแดกแจกได้ทำอะไรก็ได้ ก็จนมาก่อนไม่ใช่ว่ารวย